เออโดยโดยเอ้ยโดยโดยโดยทำไมพี่น้อง
กันจักคน
กราบสำบายดีสำบายดีและสวัสดีเด้อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุขู่จุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไล่บ้านเฮาอีกแล้วแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวไล่ในมื้อนี้กับเพื่อนเนาะก็มาบ้านน้องแพรวแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยถ้าเห็นคลิปสาวไล่กดเข้าไปแล้วก็เห็นโฆษณาอย่าข้ามเด้อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปของสาวไล่แล้วก็เบิ่งโฆษณาของสาวไล่ให้จบคลิปเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยถ้ากดข้ามปุ๊บเดี๋ยวก็รายได้ของสาวไล่ก็บ่มีเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยรายได้ของสาวไล่ก็คือการโฆษณาเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็บ่ลวงบ่ลายดอกเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เล็กๆน้อยๆเนาะพอได้เติมน้ำมันไปถ่ายคลิปนี่แหละเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยปะตอนนี้หัดทั้งสาวไล่ก็สิเข้าหาน้องแพรวเพิ่นก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ตอนนี้เพิ่นกำลังโอ้ลมหรือว่าคุยกับทางสาวบุญตาอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยปะเดี๋ยวไปหาไปส้มกันเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยแพรวเพิ่นก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยโอ้ทางสาวบุญตาก็นั่งอยู่เตียงอ่ะสำบายดีเด้อสาวบุญตาสาวบัว
สบายดี
โดย
สาวไลเนาะ
<laughs> โดยพี่ทั้งนี้น้องสาวข่อยสบายดีน้องล่ะสบายดีเป็นปะอ๋อเพิ่นได้มากสังเด้น่ะเนาะน้องติมโดยเนาะสบายดีน้องล่ะเออน้องแพรวสบายดีน้องแพรวโดยโดยทั้งแม่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ให้พี่น้องเนาะเฮาก็สิขออนุญาตกลับกล้องเป็นข้างหน้าเนาะสาวไล่สินั่งคุยกับน้องแพรวเป็นกล้องข้างหน้าลองเบิ่งให้พี่น้องเลยเนาะโดยโดยเนาะให้พี่น้องเลยเนาะเฮาก็ได้มามื้อนี้ก็สินั่งคุยกับน้องแพรวให้พี่น้องเลยตั้งแต่อันมาหาน้องแพรวบ่เคยนั่งคุยกับน้องแพรวเพิ่นจักเทื่อเห็นบ่โดยซื้อนี่มาให้มาแต่ข้างนอกซื้อมาให้เคยกินบ่อืมโดยโดยซื้อหมักเด่นจี้ให้พี่น้องเลยเนาะซื้อหมักเด่นจี้มาให้น้องเพิ่นโลนึงให้พี่น้องเลยโดยแกกินเนาะเห็นบ่ดม <laughs> เพิ่นล้มหมากเด่นจีนะเป็นยังไงโอ้แซ่บพอแล้วเฮ้ยบ่ทิ่มกองไว้แล้วไม่ใส่ขยะเด้อทิ่มไปทั่วแล้วมันอกอ่าอยากเน่าบ่อืมกินบ่มันดีๆนี่หมากกันอืมหมากใหญ่บ่โดยโดยนี่ไม้ใส่ข้อเสือมันก่อนให้พี่น้องเลยเนาะอ๋อมันแตกงอกออกอืม ใช้เป็นได้ได <laughs> โดยสาวไล่ก็สื่อสารกับน้องกับบางคำเขาคำกับเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะโดย ใช่เป็นอะไร <laughs> ไอ้มันน้อยหน่อยพี่น้องเลย <laughs> น้อยหน่อยเนาะอืม นี่เป็นกาบมันนะเก็บกองไว้ เออแล้วกะไว้ใส่ถุงยาง นี่อันนี้เคยกินอยู่บ่ ครั้งแรกบ่ อืม โอ้ หมากใหญ่ อืมโดยหมากน้อยหมากใหญ่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซี่กันน้อยเพิ่นเฮ็ดใหญ่ขึ้นมาซี่กันนะ โอ้พอดีครับมือเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โดยโดย กินได้บ่ข้าวมื้อนี้ ข้าวได้บ่แพรว อึ๊บชัวโอ้เนี่ย ในใหญ่ตัวนี้ แม่นปลูก นี่แม่นปลูก มันขึ้น เออนั่นแหละเด้อ โอ้อย่าทิ่มไปทุกที่เก็บกองไว้ <laughs> ทิ่มทิ่มไปแล้วพุ่นนะ โดยมัน หก เออนั่นแหละเก็บใส่ถุงยางเด้อ นี่อันนี้ก็ไว้ปลูก ให้มันแตกงอกขึ้นเด้อ โดย บอกให้น้องเอาในหมักลิ้นจี่ไว้ปลูกให้พี่น้องเลยเนาะโดย <laughs> ฮะ คิดฮอดอยู่บ่ เอ้ยโดยโดยโดยทำไมพี่น้องเลยคิดฮอดคิดฮอดเนาะ โดย ใช้อันชื่อนั่นน่ะ ซักแล้วบ่ โอ้ อืมซักแล้วใส่อัน ไม่แขนบ่ โอ้มีราวตากผ้า บ่มี เฮ็ดขุดเอา ขุดลักเลยขุดลักแต่ก็มัด อืมโดยโดย อืมอืม มัดมัดลักสองลัก แล้วก็เฮ็ดห้อย โอ้ไม้ยาวห้อย โดยแม่พี่น้องเนาะน้องเพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดราวตากผ้าเนาะเพิ่นบ่มีบ่อนตากผ้าแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นซักเครื่องแล้วแต่บ่อนตากผ้าเพิ่นว่าสิขุดลักสองลักแล้วก็สิเอาไม้กาดแล้วก็เวลาซักเสื้อผ้าแล้วก็เพิ่นสิใช้ไม้แขวนหรือว่าไม้กางห้อยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยคือสิแบบนั้นแม่พี่น้องเนาะ เอ่อ ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มบ่ อืมน้องน้อยนะ มันดื้อบ่ โอ้โดยโดยเพื่อนพี่น้องเลยน้องเพิ่นว่าทางเจ้านี่ซักแล้วน้องน่ะดึงแล้วไปทิ่มใส่ขี้ตม อ๋อ <laughs> โดยโดยเนาะ โอ้ เพิ่นเบิ่งบ่เพิ่นเบิ่ง อ๋อโดยโดย เบิ่งรถนะ อยากไล่นะ อ๋อโดยโดยโอ้เพิ่นย้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย แบบเห็นมอเตอร์ไซค์มาบ่อันนี้ก็ บ่ ให้ โดยโดยอ๋อ เนาะ เพิ่นว่าน้องเพิ่นน่ะเห็นรถมอเตอร์ไซค์กายมารถน้องเพิ่นย้านเพิ่นพี่น้องเนาะให้ไว้ก่อนเนาะโดย โอ้ โดย เออหิวนัก บ่อ๋อโดยโดย <laughs> แม่พี่น้องเนาะทางเพิ่นเอามาให้ บ่ เป็นแผ่น ใหญ่ นี่อยากได้บ่ โอ้โดย อืม โดย อ๋อโดยโดยแม่พี่น้องเลยเนาะ อืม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 โดย <laughs> ทางเพิ่นว่าว่า ทางบ้านเอื้อแดงเพิ่นเนาะแม่พี่น้องเลยทางบ้านเอื้อแดงน่ะมีทั้ง บ่าวพามีเพิ่นซื้อไฟแสงโซลาร์เซลล์เนาะแม่พี่น้องเนาะเพิ่นได้ซื้อแสงโซลาร์เซลล์มาให้ทั้ง น้องแดงแล้วก็เป็นทั้งพี่สาวของเพิ่นเองเนี่ยเนาะ แล้วเพิ่นมื้อนี้เพิ่นว่าซักเครื่องซักหยังก็ต้องได้ไปซักบ้านน้องแดงแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านน้องแดงใช้แสงโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นแม่พี่น้องเลยเนาะโดยการใช้งานหรือว่าซักเสื้อผ้าหยังมันก็สิบ่ได้หยุบน้ำก๊อกเมื่อยเพิ่นแม่นบ่ไปซักเสื้อผ้าสิบ่ได้หยุบ แม่นบ่โอ้ได้อย่าไป น้องแดง อ๋อโดยโดยแบบ อันนั้นเตะ ขึ้นมาเนาะอืม โดย อืม <laughs> โดยแต่หากอำเภอนี่ยังบ่มีบ่ อ๋อ โดยโดย แล้ววันนี้อยากไล่ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่อ๋อโดยโดย โดยเนาะแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็ทางน้องแพรวเพิ่นเนาะก็เห็นอัน ทางบ้านน้องแดงเนาะได้แสงไฟโซลาร์เซลล์แม่พี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ เห็นเพิ่นก็ อยากได้แม่พี่น้องเนาะหากแต่ทางเฮือนทางซ่านเพิ่นนี่ก็ยังบ่มีแสงไฟโซลาร์เซลล์แม่พี่น้องเนาะก็อยู่ยังมืดๆอยู่บ้านน้องแพรวเนาะโดยหากแต่ตอนนี้ทางบ้านน้องแดงเพิ่นก็มีแสงโซลาร์เซลล์แล้วก็ก็สิหุ่งแบบสว่างไสวแม่พี่น้องเนาะแพรวเพิ่นก็ได้แต่มองเนาะ บ่ อืม โดยโดยโดย แผ่นใหญ่เลยบ่แผ่นใหญ่สำเบิงศาสตร์แม่พี่น้องเลยเนาะ อ๋อโดยโดยอ๋อ โดย ใช่ อ๋อ อ๋อโดยเพิ่นเว้ามาน้อยอยู่ข้างหลังแม่พี่น้องเนาะข้างๆแบบจะลื้อเนาะแบบกัดบ่ อ๋อโดยโดย อ๋อ โดย <laughs> โดยเพิ่นว่ามาน้อยแม่พี่น้องเลยเนาะ โดย <laughs> แบบน้ำเฮือนนี่เนาะถ้าแบบตะเวนตกดินอันนี้ก็สิมืด บ่ โอ้บัดบ้านน้องแดงบัดตะเวนตกดินเนี่ยก็ เนาะ
ไปแล้วไปไป
อ๋อ อ๋อโดยโดย
ไปไป ไปไป
อืมโดยโดย
อ่า
อ่า บ้านน้องแดงเพิ่นว่า ถึงตะเวนตกดินแล้วก็มื่นตาขึ้นมาก็ยังแจ้งสว่างคือเก่าแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านน้องแดงมีแสงไฟโซลาร์เซลล์เนาะโดยแต่เพิ่นว่าว่าทางบ้านน้องแพรวนี่ นอนแต่ตื่นนอนมาเนาะมื่นตาขึ้นมาก็มืดคือเก่าแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮือนน้องบ่มีแสงโซลาร์เซลล์ เนาะโดย น้องก็อยากได้อยู่แม่พี่น้องเนาะก็ วอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าท่านผู้ใหญ่คนใดเห็นเนาะสงสารน้องแพรวเนาะแล้วก็อยากซอยน้องแพรวเรื่องแสงไฟโซลาร์เซลล์เนาะโดยก็ซอยน้องได้เด้อพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮือนทางซ่านมันก็บ่มีไฟฟ้าเนาะโดยแล้วก็ได้แสงไฟโซลาร์เซลล์ก็ดีใจพุ่นละเนาะตอนนี้ทางน้องแพรวเพิ่นก็ได้แต่นั่งมองบ้านน้องแดงน้อยพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านเพิ่นก็บ่ใกล้บ่ไกลกันเนาะตรงข้ามทางทางเนาะ
อืม
แล้วก็เวลานั่งอยู่นี่อันนี้ก็ได้แต่มองบ่โอ้โดยโดยเนาะดาวก็พูดบ่ได้พ่อพี่น้องเนาะแต่สื่อสารกับสาวไร่สาวไร่ก็เข้าใจเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะโดย หากแต่ตอนนี้ อยากได้หากแต่ว่าห้องน้ำเป็นจังได แล้วได้บ่
อืม
อืม
apa นะ
อืม
เฮ็ด
อ๋อ
อ่า
อ๋อโดยโดย
อ่า
อ๋อ อ๋ออยากห้องเพลง อยากห้องบ่อันนี้เด้อยากห้องบ่ โดย
Right.
อ๋อโดยโดยนี่ไปเอาอัน ไป
อืม
เอาลงมาเบิ่งอยู่ อันโทรนะ มาเบิ่งเด้อ ไปเอามาเบิ่งอยู่เออ โดย <laughs> ให้น้องโทรศัพท์มาเบิ่งให้พี่น้องเนาะโดยตั้งแต่เพิ่นซื้อมาทางเฮาก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อให้พี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวรอจักครู่เนาะให้พี่น้องเอ้ยโอเคให้พี่น้องเนาะน้องเพิ่นเอามาแล้วแหน่
อ่า
เบิ่ง เพิ่นเอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งให้พี่น้องเนาะให้เพิ่นเอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งเนาะ ว่า ดินเป็นบ่ เป็นบ่ ดินดินอยู่
อืม
อืมเปิดแชร์มาขึ้นแน่
อืม
โอ้ โดยโดยโอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้นี่ถ้ามันเบิดหุ่งก็ โอเคมันเจนหุ่ง บ่ถ้ามอนเสียงลงเนาะ มันเบิดหุ่งเด้อต้องเปิดแสงมันขึ้นอีกอ่า โอเค เฮ็ดให้พวก นี่พ่อแม่พี่น้องโทรศัพท์เพิ่นเนาะ โดยโอ้ โทรดิน อยู่บ่
ครับ
ฮะ บ่ได้โทรบ่ บ่ได้โทรบ่
ครับ
มีบ่ อืมผลิตโทรศัพท์ให้เบิ่งฮะใช้ใช้อันไหนอ๋อโดยโดยโอ้ทางน้องเพิ่นยังบ่มีเพื่อนกันจักคนพ่อแม่พี่น้องไงเนาะโดยซื้อเฟซเดียวเอาเบิ่งเด้อโอ้น้องเพิ่นยังบ่มีเพื่อนพ่อแม่พี่น้องไงเนาะโดยน้องเพิ่นยังบ่มีเพื่อนแต่เพิ่นก็ยังดิ้นกับไผบ่ได้อีกอย่างเฟซเพิ่นก็ยังบ่ได้ตั้งพ่อแม่พี่น้องไงเนาะซื้อมาบ่ได้ให้เพิ่นตั้งให้บ่โอ้พ่อแม่พี่น้องเนาะเฟซเพิ่นก็ยังบ่ได้ตั้งพ่อแม่พี่น้องไงเนาะโอ้โดยโดยโดยอีกอย่างถ้าตะเฟซยังบ่ทันตั้งเฮาก็ติดต่อไผบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะได้แต่เดือนดินได้แต่เดือนดินแล้วก็เบิ่งซื่อเนาะโทรก็บ่ได้เนาะโอ้โดยโดยโดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นยังบ่ได้ตั้งเฟซพ่อแม่พี่น้องเนาะกดเข้าเบิ่งเฟซก็บ่ได้เบิ่งหยังก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้แต่เข้า TikTok เพิ่นว่าเนาะโดยถ้าดิน TikTok นี่ได้เนาะน้องแพรวเนาะอ๋อนี่ได้โอ้โดยโดยกดได้แต่ TikTok พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่คำ TikTok น้องเพิ่นดินได้เนาะโดยแล้ววันนี้ทางสาวไล่ก็สิให้ทางเพิ่นเฮ็ดตั้งเฟซให้น้องบัดนี้เนาะโดยเพราะว่าเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นบ่ได้ตั้งเฟซให้น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องก็เลยบ่มีเพื่อนแล้วก็บ่มีคนโทรมาดินนำเพิ่นเพิ่นว่าเนาะโดยโดยอ่ะเก็บไว้เออเก็บไว้เดี๋ยวสิหาเฮ็ดให้แล้วสิไว้โทรเด้อบัดเด้อเฮ็ดเฟซเด้อเออเออโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยไปพาย่างไปเบิ่งห้องน้ำเนาะไปหิวเอานี่เอโดยเนาะไปใส่น้องเพิ่นพาย่างไปเบิ่งห้องน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยเนาะอืมให้น้องแพรเพิ่นพาไปเบิ่งห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> แพรวเป็นได้อันก๊อกนะแพรวฮะเป็นได้ก๊อกนะหยุ่มได้อยู่บ่นี่ได้อยู่ <laughs> เด้อโดยโดยหยุ่มได้อยู่เนาะแพรวเนาะอืมเด้โดยเป็นได้บ่นี่เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยพะนะโดยโอ้เขาว่าเวลาเฮาซักเสื้อผ้าอยู่มันนี่น่ะเพื่อสิแล้วเมื่อยเนาะโอ้เมื่อยบ่ <laughs> นะนะเฮ้ยเยอะ <laughs> ไก่กินข้าวจักหน่อยก็ได้เนาะอืมโดยโดยโดยไปย่างย่างไปพู อ่าเนี่ยคือเป่งมันน้ำตะกร้านะ เป่งมันออกป่ะ โอ้ โดยยามันตายบ่
แม่นเขาเปิ่นบ่
อืม
น้ำหลายแล้วย่านมันตายเลย เต็มมาเช้า
อ๋อผู้ของน้ำเพิ่นเนาะ มุงเลยเนาะ มุงเลยเนาะอืมโดย
อืม
ไผ
อืม
อืมเพิ่นว่าห้องน้ำเพิ่นก็แบบบ้านน้องแดงเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย ใกล้แล้วเนาะใกล้สิ บ่ได้เล่นไปป่าแล้วบัดนี้เนาะ อืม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 โดย แซ่บบ่ โอ้
อืม
ฮะ
อืม
หมานี่ เทื่อเดียว ครั้งแรก บ่ โดยน้องวันว่าได้กินผลไม้หมักลิ้นจี่ครั้งแรกเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดย ไปะ เมื่อบัดนี้ ไปทางห้องน้ำเพิ่นเนาะ ก็
อ่ะ
แล้วเฮ้ย ใช่แล้วใช่แล้วเออ <laughs> โดยเนาะไปสร้างเพิ่นก็เอ็ดข้างในเพิ่นกระทึกอยู่เพื่อนพี่น้องเลย ฮู้ อืม ใส่ ใส่ลูกแก้วแบบบ้านน้องแดงเลยเพื่อนพี่น้อง เนาะ น้ำก๊อกเพิ่นนี่ก็ เพิ่นว่าหยุ่มได้อยู่หักแต่ก็เมื่อยเพิ่นว่าเนาะเวลาซักเสื้อผ้าเพิ่นก็จะไปซักบ้านน้องแดงเพราะว่า บ้านน้องแดงนี่ก็ มีแสงไฟโซลาร์เซลล์แล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ไปซักพุ่นเนาะหักแต่บ้านน้องแพรวนี่ยังบ่มีแสงไฟโซลาร์เซลล์เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กินใหญ่เลยแซ่บบ่ โอ้ในมันเอาเมียนปลูกเด้อในมันเด้อเมียนปลูกให้มันขึ้นเด้อ
อืม
เออนั่นแหละเอาเมียนในมันนะ ใบปลูก อ้าวมันยังน่ะเป็นยังบัดนี้คาคอแอะเด้
อ่ะ
โอ้ โดยเพิ่นหาวนอน ง่วงนอนเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคยนอนแต่หัวแรงบ่แบบ เคยนอนแต่หัวแรงบ่ อ๋อโดยโดยน้องเพิ่นว่าเคยนอนแต่หัวแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
น้องเจ้า
ครับ
โอ้ดื้อบ่
อืม
อืมโดยโดย ตีเอารถ
ครับครับ ครับ
อ๋อตีก้นนี่
อ่ะ
เป็นดิ้วเลย
ฮะ
โอ้โดยโดยเนาะ น้องแพรวเพิ่นว่าลูกน้องเพิ่นน่ะขี้ดื้อเนาะเอาไม้ตีเอาก้นจะเป็นดิ้วเพิ่นว่า แม่นบ่ โดยโดยโดย ไปซะทางนั้นกะคำเนี่ยเอื้อยจะได้เมื่อเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นมาหาใหม่เด้อโดยโดยบ๊ายบายก่อน สบายดีพ่อเออโอเคพี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็ฮู้จักแบบเข้าใจเนาะเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะโดยเริ่มสื่อสารกับเฮาก็แบบ รู้เรื่องแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ถ้าน้องพูดได้น้องก็สิเว้านำเฮาเก่งกว่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยไปสิได้ขอตัวเมื่ออีดีเด้อเด้อสบายดีเด้อโดยโดย เฮ้ยมา อ๋อโดยโดย <laughs> โดยเพื่อนพี่น้องเนาะเพิ่นว่าว่าน้องเพิ่นน่ะมีน้ำมูกเนาะแล้วก็เลียกินบ่ บ่โอ้โดยโดย เออ เออ <laughs> โดยเพื่อนพี่น้องเนาะว่าแล้วก็เวลาเพิ่นน้องน้องเพิ่นอธิบายก็น่ารักอีกแบบนึงเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะโอ้พี่ ฮะ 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 แพงบ่ แพงบ่ แพงแหละ <laughs> นี่ให้นี่ นี่นะ ติ๋มหอมแก้มเอื้อยได้ไหม หอมแก้มเอื้อยได้ไหม
เก็บเอ้ยนะลูกเก็บเอ้ยนะ
เออน่ะ เฮ้ย
เออ
มา มา เออเยี่ยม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 พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโอ้มา
เอ้ย
เฮ้ย นะ เลยนะ
อ้า
มา เออเก่งเก่งกอดกอด เออโดยโดยเนาะ หักแม่เด้อแพงแม่เนาะ
ถูเบิ่งดูหา
เยี่ยมเยี่ยม อืมใหญ่เลยนี่ใหญ่เลย
จุง
สูงกว่าแม่เลยโอ้โดยโดยป้าสั่งนั่นกะสิได้เมื่อเด้อ
กลัวแม่แล้ว ทุทุ
โดย
เด้อเดินทางปลอดภัยเด้อติ
เอ อเด้อ โดยโดยเดี๋ยวบ่อื่นมาดิ่นใหม่เนาะโดยโดยบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
โดยโดยเนาะโอเคแม่พี่น้องเนาะโดยกะทั้งสาวไล่ก็บอกให้น้องหอมแก้มแม่แล้วก็หอมแก้มน้องแม่พี่น้องเนาะทั้งน้องแพ้ก็เข้าใจที่เฮาบอกเนาะแม่พี่น้องเอ้ยโดยป้าตอนนี้เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วแม่พี่น้องเนาะก็ไม่พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้ามีโอกาสให้เข้าแวะเวียนเข้ามาหาน้องอีกในหลายเทื่อเนี่ยแม่พี่น้องเนาะทางเฮาก็เริ่มสื่อสารกับน้องก็เข้าใจแล้วแม่พี่น้องเนาะโดยน้องก็เข้าใจที่เฮาเว้ามาแล้วเนาะน้องก็เข้าใจอยู่แม่พี่น้องเนาะโดยหากแต่ของที่เพิ่นอยากได้ของที่เพิ่นอยาก ให้คือบ้านคือเมืองหมู่กับน้องเพิ่นก็อยากได้อยู่หากแต่น้องเพิ่นเว้าบ่เป็นเนาะแม่พี่น้องเนาะก็มีแต่ให้ทาง เอฟ ซี ทางผู้ใหญ่ ให้สงสาร ทางน้องแพรวเพิ่นน่ะเนาะโดยถ้าใครอยากช่วยเหลือเรื่องแสงไฟโซลาร์เซลล์เนาะแม่พี่น้องเนาะก็ช่วยเหลือเพิ่นได้เลยเด้อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตกค่ำยามแลงเพิ่นซานเพิ่นก็มืดหูมืดตาแม่พี่น้องเลยเนาะโดยว่าตอนนี้ทั้งสาวไร่ก็แทรกขอตัวแล้วแม่พี่น้องเนาะก็ไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไร่ขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสาวไร่แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสาวไร่กล่าวคำว่าสำบายดี